เพิ่นก็วางคือกันครับ สู้กันเบิ่ง สิเป็นจั่งใด นี่เป็นยอกุ้งครับ เฮาสิมาเอากุ้ง ยอกุ้งลงก่อนนะครับ ขอเวลากางยอแป๊บนึงครับ ครับ ตอนนี้เฮาก็กางเรียบร้อยแล้วนะครับ ยอกุ้งสองหลัง เดี๋ยวเฮาสิเอาลงไปนู่นครับ สองหลัง เดี๋ยวเฮาสิลงไปก่อน ไปไว้ก่อนเนาะ อึ๊บ ก่อนครับ ยอกุ้ง เช้าๆ เพื่อมันติดนะครับ เฮาลงไว้บ่หลายครับ ลงไว้สองหลัง เดี๋ยวปลาเฮาจั่งสิเอาลงทีหลัง อึ๊บ 1.5 ครับ เป็น หาเหลี่ยมให้มันได้ครับ 1.5 ที่เฮามาลง ลงใกล้ๆ กันนะครับ เฮาสิเอาเหี่ยมาลงพร้อมเด้อครับเด้อ ครับ เฮาไปเอาเหี่ย แม่บ้านเพิ่นกำลังสิผสมเหี่ยอยู่ นี่ไว้ถ้าผ้าห่อ สูตรเหี่ยนี่ สูตรเหี่ยเฮาก็สิมี นี่ครับ มะขวิดหวานนะครับ ใส่ได้นะครับ แล้วก็มี นี่ครับ ให้เกรดกุ้งแดง ทำการผสมปั่นเหี่ยเข้ากัน ใส่สองอย่างก็พอครับ ให้มันกินแรงๆ เนาะ กินแรงๆ กินแรงเท่าใดแฮ่งดีครับ เดี๋ยวให้แม่บ้านผสม โอ้ ปลาขึ้นดีครับ นี่ ปลาขึ้นจิบจับจิบจับจิบจับเลย ปลาขึ้นดีครับ นี่ อ๋อ มีคนมา เพิ่นมาตกปลาเนาะ เพิ่นมาตกปลา ปลาขึ้นดี ส่วนมากปลานิลนะครับปลานิลจะหลาย นะครับปลานิล ครับ ที่เคยได้ก็ได้ปลานิลนะครับปลานิลหลาย แล้วก็ปลาคอนะครับปลาคอก็มีครับปลาคอก็หลายนะครับก็เคยได้คือกันนะครับปลาคอ ครับ ก็ได้ปลาคอคนโอ้ขึ้น บ่อใหญ่อยู่โอ้ นะครับ ปะต้มปะ ครับอันนี้เป็น ย่อปลาเฮาครับ น้ำย่อกุ้งเดี๋ยวจะให้แม่บ้านเพิ่น ผสมเฮียก่อนเดี๋ยวผมก็สิตั้ง ย่อปลา นะครับ เป็น6 เส้นครับอันนี้6 เส้นเนาะ เอาเฉพาะตัวใหญ่ๆครับโอ้ย6 เส้นติดอย่างอีกบัดนี้6 เส้นนะครับ จะเอาปลาใหญ่ครับ มี2 ชุดครับ6 เส้น7 เส้นนะครับ แล้วก็4 เส้นนะครับ เตรียม ตั้งจะข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ มาพนเฮียลงแล้วครับ ส่วนผมกะ ย่อปลากะกลางเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะลงน้ำ นะครับ มันเราจะเอาเรือไงเราลง ไปจังไหนน้อ มา ปลาขึ้นดีครับน้ำฟัง แช่ไว้กันครับ พอมันไปไกลก็บ่ได้เพราะว่าเพิ่นวางตะข่าย ยกนี่มานี่แค่นี้ครับ เบิ่งไปเบิ่งกุ้ง ในบ้านเพิ่นยก เป็นไดบาทแรก เห็นบ่ ปลา ปลา มีปลาพร้อม ปลาพี่น้องบาทแรกหมานแท้ โอ้ หลังนี่จะหมานปลาครับ เพราะมันตามันใหญ่กว่า ตามันใหญ่กว่าอันนี้ กุ้ง ใส่นู่น ไปเอานี่ เดี๋ยวเอานี่ไว้ใส่กุ้ง นี่จะใส่กุ้งครับ เดี๋ยวเรามายกอันนี้เบิ่ง อันนี้ปกติมันถือกุ้งดีครับ อึ๊บ นั่น ว่าแล้ว ตามันสิน้อยกว่านะครับ กุ้ง มีอยู่ครับ แต่ก็ยังบ่หลาย เบิ่งมา ไปแล้วครับ ออก เอาตัวนี้ออก มา ไป แม่บ้านเพิ่นโยยแล้วครับ จับเลิกๆ มันจั่งบ่หนัก เขา โอ้ เขาดีครับ กุ้งก็มีแล้วครับ แต่มันยังน้อยเนาะ ปลานิล รอปลาครับ บ่ทันปลา โอ้ โอ้ย มาแม่ มาแม่ โอ้ย พี่น้อง เอามา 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 โอ้ย คัก พัวเลย พี่น้องเอ้ย มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว เอาขึ้นมาพี่ก่อน เฮ้ย โอ้ย ปลานิลใหญ่ครับนี่ ไม่ แล้วเขา เอาสวิงมาตักก่อน ใส่ข้างนอกนู่น เออ นั่นแหละ ปลามาแต่เช้า หมากะเห่าครับ ลงไว้คือเก่าครับ อันนี้บ่ได้ใส่เหียเด้อพี่น้องเด้อ หย่อนแบบธรรมชาติเลยครับ ปลามันเข้าตื้น นี่ลงไว้คือเก่าครับ โอ้ ถึงได้ถึงออกครับ หมานแล้วครับ ปั่นเหียลงไปคือเก่า หมาน หมาน หลายครับปลานะครับ เราต้องเอาออกนำนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปยกยอใหญ่ก่อนครับ ว่ามันสิมีบ่ ปลาใหญ่ที่เข้าอีกบ่ โอ้ย บ่ทันปลาครับ โอ้ โอ้ย โอ้ย เข้าครับ เข้า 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 นี่ สามตัว มีได้สามตัว อ่อยจักหน่อยครับ ยกไปเรื่อยๆ ครับ ป๊าบ เข้าปะ เข้าอยู่ กุ้ง โอ้ กุ้งกำลังมา กุ้ง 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 ไปเอานะมา มาแล้วครับ กุ้ง กุ้งเริ่มเข้าแล้ว มันฮ้อน ปลาก่อน เอาปลาก่อนนี่ น้องจะเอากุ้งมานะครับ กุ้งมาแล้วครับ กุ้ง ตา 1.5 นะครับ กุ้งก็ได้ ปลาก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งหลังนี่ ชวาบ เข้าบ่ โอ้ เข้าครับ เข้าอยู่เนาะ โอ้ย คือหยังคือดังจุ๋มโลด ขาดบ่ โอ้ ตะข่ายขาด มันขาดครับ เดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดใหม่กัน ว่าอยู่ มันคือลงน้ำดังจุ๋มเลย มันขาด เอ้า มันขาด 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 ขาด เฮาก็ซ่อมเอาใหม่ครับ หมานครับ หลังนี่หมาน อุ้ย ไปแล้วเนาะ ปาด ดอกนี่ โอ้ย เป็นสิบ ไปปล่อยอยู่บ้าน ปลาบูครับ ปลาบูก็มี โอ้ย หมาน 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 เหรอ อ๋อ โอเค เดินไปนู่นเลย ไปพี่น้อง เมือบ้านครับ ขึ้น พอแล้ว พอแล้ว พอกินแล้วครับ มาเบิ่งผลงานกันจาก นี่ครับ ยอใหญ่ นี่ยอใหญ่เนาะ ยอน้อยครับ มาแล้วครับ นี่ ไป เมือบ้านครับ มีถุงหนึ่ง มีกุ้งครับ ไป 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 เก็บสัมภาระครับ เมือบ้านเฮา พอแล้ว พอกินแล้ว ไป บ้านแล้วครับ หลายแล้ว หลายแล้ว หาส่ำพอกินครับ เนาะ หาส่ำพอกิน โอ้ เต็มส่ำเลย เต็มคันรถเลย ไปครับ เมือบ้าน ส่ำนี้ก็หลายแล้วครับ ไป เฮาสิเดินทางเมือบ้านพุ้นละครับ เมือบ้านครับ